เจอกับผมอีกแล้วครับกับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาครับสำหรับ เมื่อวานครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับที่ให้ไปครับลิเวอร์พูลครับ โอ้โหฟอร์ม อย่างดีครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนครับกับลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดีเลยครับเสมอในบ้านกับแอสตันวิลล่าเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับให้ต่อลิเวอร์พูลที่ราคาหนึ่งลูกต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับคู่ที่ผมให้ความสนใจครับยังอยู่ในพรีเมียรลีกอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซีครับสำหรับคู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เตะกันเวลา สี่ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเรา
ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของวันนี้ครับคู่เนี่ยครับเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับมีเว็บดีๆมาแนะนำทุกคนครับ ufa หนึ่งหกแปด เค ครับใครที่เป็นคอบอลเช่นเดียวกันกับผมครับชอบจริงๆครับเว็บนี้ครับบอลจบปุ๊บเคลียร์บิลปั๊บถอนเงินได้ทันทีครับเงินเข้าบัญชีบอกเลยครับไม่เกินห้านาทีครับหวานเจี๊ยบเลยครับ เว็บดีๆเลยแนะนำครับถ้าเราสมัครไปแล้วครับเว็บนี้เขาจะมีกลุ่ม วี ไอ พี ของฟุตบอล เว็บเนี้ยต้องบอกว่าให้แม่นจริงๆครับบางทีบางวันผมก็ไปแอบตามเขา บอกอย่างเมื่อคืนครับบอลค่อนข้างจะเยอะวันเสาร์ครับ มีทีเด็ดให้ตลอดครับวันนี้วันอาทิตย์ครับ บอลก็เยอะครับมีทีเด็ดให้แน่นอนครับค่อนข้างจะแม่นครับค่อนข้างจะชัวร์ครับวันละตัวสองตัวครับลองไปตามๆกันครับเปิดใจดูครับเว็บนี้ครับ ufa หนึ่งหกแปด เค แอท UFAK ครับ อย่าลืมนะครับใส่แอดด้วยนะครับ แอท UFAK ครับ ของดีครับเลยมาบอกต่อครับโอเคครับอย่างที่บอกครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับแมนซิตี้ครับเจอกับเชลซีครับแมนซิตี้ครับจ่าฝูงของตารางคะแนนตอนนี้ครับ สามสิบห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีแปดสิบห้าคะแนนครับสำหรับเชลซีทีมเยือนครับ อันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนครับสามสิบห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีสี่สิบสามคะแนนครับ สำหรับผลงานนัดที่ผ่านมาของแมนซิตี้พวกเขาเปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริดไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสี่ทีมสุดท้ายครับหรือรอบรองชนะเลิศครับนัดที่สองครับ ผลงานต้องบอกว่าสุดจัดจริงๆครับช่วงนี้แมนซิตี้ครับสำหรับเชลซีครับนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสองประตูต่อสองครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับเป็นเชลซีครับ ที่โดนแมนซิตี้ล่อไปถึงสี่ตุงครับแมนซิตี้ครับเปิดบ้านชนะเชลซีไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นแมนซิตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งครับสองยังไงก็ต้องต่อแมนซิตี้ครับบอกเลยครับเละตุ้มเป๊ะแน่นอนครับเชลซีครับตอนนี้ครับตอนที่ผมกำลัง วิเคราะห์ให้ทุกคนฟังนะครับผมยังไม่รู้ครับว่าคู่อาร์เซนอลผลผลจบลงเท่าไหร่ครับถ้าอาร์เซนอลชนะ แมนซิตี้วันนี้ก็จำเป็นต้องชนะให้ได้เพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ ถึงแม้ครับผลงานจัสของอาร์เซนอลจะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกันครับผมบอกเลยครับวันนี้แมนซิตี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับฉลองแชมป์ครับ สามคะแนนไม่น่าจะหลุดลอยไปไหนครับเชลซีชั่วโมงนี้ครับบอกเลยครับเละครับเจอแมนซิตี้ตอนนี้ครับเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับแมนซิตี้ชั่วโมงนี้ ผมบอกเลยครับแมนซิตี้ครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลเพื่อแชมป์ พรีเมียรลีกฤดูกาลนี้ครับแล้วไปลุยต่อใน เอฟ เอ ครับแล้วไปลุยต่อใน ufa แชมเปี้ยนลีกตอนนี้ครับแมนซิตี้กำลังลุ้นสามแชมป์ครับหรือทริปเปิลแชมป์ครับกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์สร้างสถิติให้สโมสรครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับต่อแพงแค่ไหนผมก็ต้องต่อครับ ให้ทุกคนกัดฟันต่อเลยครับมองแล้วครับแมนซิตี้ จะสอนบอลเชลซีวันนี้แน่นอนครับชนะแน่นอนครับแมนซิตี้อยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับว่าวันนี้จะยิงได้กี่ลูกครับฝากไว้ด้วยครับแมนซิตี้ที่ราคาลูกครึ่งควบสองครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับผมครับจารย์เรย์บอลเต็ง